สบายดีตอนเช้าจ้าทุกคนเนาะมื้อนี้สาวนุชมณีพามาเอาบุญอยู่บ้านแม่ป้าเด้อเพราะว่ามื้อนี้บ้านแม่ป้ามีงานเนาะเพิ่นเฮ็ดแบบอ่าเพิ่นเป็นครูหั้นน่ะเนาะเพิ่นเกษียณเวียกเนาะเพิ่นก็เลยอ่าเฮ็ดนิมนต์พระมาเจ็ดองค์เฮ็ดอยู่ในเฮือนเลยใส่บาตรอยู่ในเฮือนเลยเนาะเดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งทางในเด้อ ตอนนี้เฮาก็ได้ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่าซึ่งมื้อนี้เฮาก็เชิญแต่ญาติพี่น้องเฮามาเนาะ คนก็บ่หลายปานใดดอกเพราะว่ามีแต่พี่น้องเฮาเนาะแล้วก็เฮ็ดพิธีแบบเรียบง่ายจังซี้นะเฮ็ดแบบน้อยๆเนาะนิมนต์พระมา อ่าเฮ็ดอยู่เรือนเลยเนาะ นิมนต์พระมาเจ็ดองค์เด้อเนาะ
เตภวันตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
ไหว้พระรับศีลรับพรเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้มาเอาบุญนำกันเด้ออยู่บ้าน อ่า ป้านุชเองเนาะ
ภวันตุสัพพ
อยู่อุดรธานีเด้อพี่น้องเนาะ หลังจากเรารับศีลรับพรแล้วเราก็ อ่า นี่เนาะถวายภัตตาหารให้พระเนาะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของนุชเลยเนาะที่ได้มาร่วมเฮ็ดบุญกับเพิ่นเนาะเพราะว่าปกติแล้วนี่นุชก็มีแต่ไปเฮ็ดบุญอยู่วัดเนาะแต่ว่ามื้อนี้อ่าเฮาก็มาเฮ็ดบุญนำเพิ่นอยู่เรือนเนาะอยู่เรือนแม่ป้านุชเองแหละเนาะอ่าก็จะแลกเปลี่ยนประเพณีเนาะลาวไทยก็เพิ่นก็จะเฮ็ดคล้ายๆคือกันกับอยู่ลาวหั้นแหละแตกต่างกันน้อยหนึ่งเนาะ สาธุเด้อเนาะถ้าว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ได้บุญไปนำกันเด้อมาร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันเด้ออยู่บ้านป้านุชเองเนาะมื้อนี้เนาะอ่าอันนี้ก็ อ่าคือแบบเชิญพ่อแม่พี่น้องมาเอาบุญนำกันเนาะถ้าว่าผู้ใดเข้ามาแล้วก็ อ่าอย่าลืมกดติดตามให้นุชเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแน่เนาะอ่าแล้วก็มาเอาบุญนำกันพร้อมเนาะ หลังจากนี้เพิ่นก็อ่าเตรียมถวายอ่านี่เนาะสังฆทานให้พระนั่นเองเนาะซึ่งคนที่มาร่วมเฮ็ดบุญเพิ่นก็จะเฮ็ด อ่ามาถวายให้พระเลยเนาะพระก็จะมีอยู่เจ็ดองค์เด้อเนาะซึ่งประเพณีของประเทศไทยก็คล้ายๆกับอยู่ลาวเราเลยเนาะมื้อนี้ก็เป็นครั้งแรกที่นุชได้มาร่วมงานเนาะแล้วก็มาร่วมเฮ็ดบุญกับเพิ่นเนาะก็รู้สึกดีใจหลายเนาะแล้วก็มีความสุขเนาะขอให้สุขกายสบายใจเบิดทุกคนเด้อเนาะขอให้ทุกคนได้บุญได้หลายเนาะมื้อนี้
เอาข้าวถวายสังฆทานบัตร มะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สะปริวารานิ จตุปัจจยทานิ หาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย และเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ เมื่อรับแล้ว เพื่อให้เกิดประโยชน์ และความสุข ของข้าพเจ้าทั้งหลาย กายกัมมัง วาจากัมมัง มโนกัมมัง ข้าพเจ้า ทำผิดด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยวาจาก็ดี คือพญาทัตตรัฐะ พญากุเวโร พญาวิรุฬโห พญาวิรุสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนานั้น ข้าพเจ้าผิดด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ขอให้อโหสิกรรม ให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นจากสิ่งทั้งหลาย ที่ไม่เกิดประโยชน์ ต่อพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้า ขอสามอย่าง หนึ่ง อายุมั่นขวัญยืน สอง ปราศจากโรคภัยประการเถิด เอาอันถือถือน้ำถือน้ำมาเลยอาจจะ ครับ
อันนี้ตั้งจิตเลย เอาเอาเอาไล่ผักเออเอาจากผักออกกันก็ได้นะ
มือหน่อยคนมันส่งบวก
หลังจากที่ว่าถวายสังฆทานแล้วเนาะ เพิ่นก็จะถวายศีลปัจจัยให้พระนั่นเองเนาะ กรวดน้ำพร้อมกับให้พรเด้อมารับพรนำกันเนาะ
ยันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเทภวันวันตรายโยสุสี สนิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมา วาทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง ธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกสุภวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสาตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุตติจะโพ ตังพุทธิสยาสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาขัน นุภาเวนัสตาโสติภ วันตุเต โพธิยาโมเลสัตยานันนันทิวาตโน
หลังจากนั้นเพิ่นก็รดน้ำมนต์ให้เนาะ คนที่มาร่วมงานเนาะ
เอวังตวันวิจโยโหติจเยสีเส
พระเพิ่นก็จะลุกไปรดน้ำมนต์ให้ทุกๆคนเลยเนาะ
ป ตาวิโภคะเล อวิเส
อยู่ในงานที่มาร่วมงานในมื้อนี้เนาะ
เก สัพพพุทธานังภาปะปะโต
ส่วนหลายก็มีแต่ญาติพี่น้องเฮาเนาะ
ปะโมตาติสุมังคลังสุภะโนสุโมโตจัสุเยธัมธัมมจาริสุปตากินังกายกรรมปตากินังมโนกัมมังปณิทิเตปตากินาปตากินานิ
บ่ว่าจะเป็นอยู่ทางในเรือนแล้วก็นอกเรือนเนาะ เพิ่นก็จะไปรดน้ำมนต์ให้ทุกคนเลยเนาะ นี่แม่ป้านุชเองเนาะ สาธุเนาะขอให้ทุกคนโชคดีเนาะแล้วก็ให้อยู่รอดปลอดภัยเด้อเนาะจากโรคภัยทั้งหลายเนาะบ่ว่าจะเป็นโควิด สิบเก้า หรือว่าอีหยังต่างๆเนาะโรคร้ายๆก็ขอให้ออกไปจากชีวิตเฮาเด้อเนาะ พอรดน้ำมนต์เสร็จแล้วก็มาให้พระฉันข้าวเนาะ ให้พระฉันก่อนจังซี่นะ ก็ซึ่งประเพณีของประเทศไทยอีสานเนาะก็คล้ายๆกับประเพณีลาวเฮาเลยเนาะ นี่เนาะให้พระฉันก่อนเนาะพอพระฉันข้าวแล้วก็มาฮอดอ่าญาติพี่น้องเฮาเนาะอยู่ทางนอกเด้อมื้อนี้อาหารของพวกเฮาก็เป็นบุฟเฟ่นั่นเองเนาะอ่าซึ่งเฮาจ้างร้านเขาเจ้ามาเฮ็ดให้เนาะเป็นบุฟเฟ่เนาะมีหลายอย่างหลายแนวเลยเนาะมื้อนี้มีทั้งของคาวแล้วก็ของหวานเนาะขอเชิญพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวร่วมกันเด้อเนาะอ่ามีทั้งนมจีนแล้วก็ อ่าอีหยังต่างๆเนาะหลายอย่างหลายแนวเนาะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเนาะ เชิญมากินข้าวนำกันเด้อแล้วก็มารับบุญไปนำกันเนาะมื้อนี้เนาะมีความสุขหลายขอให้ทุกคนอ่าสุขกายสบายใจหมดทุกคนเด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะขอเชิญมาเอาบุญนำกันเนาะ นี่ก็คือเจ้าของร้านเด้อเป็นเจ้าของบุฟเฟ่นั่นเองเนาะพอพระฉันข้าวแล้วจั่งซี้เราก็มาตักอาหารแบบตักไผตักมันเลยเนาะแล้วแต่ใจผู้ใดมักอันใดก็ตักเอาเด้อเนาะ มื้อนี้เราก็เฮ็ดตักบาตรตอนเช้าเนาะประมาณเจ็ดโมงครึ่งนี่แหละเนาะพอเราตักบาตรตักหยังเสร็จแล้วเราก็มากินข้าวเนาะ อาหารก็เป็นตาแซ่บขนาดเลยบ่ว่าจะเป็นอันใดก็เป็นตาแซ่บไปหมดเลยอะทุกคนเนาะ มากินข้าวนำกันเด้อกินข้าวเช้าเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณอ่าแปดโมงแล้วเนาะแปดโมงจะเก้าโมงแล้วสินะมากินข้าว มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเนาะอาหารก็เป็นตาแซ่บขนาดเลย สำหรับมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็ได้มาเบิ่งเห็นแล้วเนาะประเพณีของอ่าประเทศไทยเนาะก็คือแบบคล้ายคือกันกับอยู่ลาวเนาะแต่ว่าอ่าอาจจะแตกต่างกันบางสิ่งบางอย่างซี้นะแต่ว่าอ่าส่วนมากก็จะคล้ายๆกันเลยเนาะสำหรับมื้อนี้นุชมื้อนี้ก็ต้องขอขอบใจแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเลยเด้อเนาะก็จะประมาณนี้แหละเนาะ สำหรับคลิปนี้นุชมื้อนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามนุชมณีแน่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้นุชมณีแน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะแล้วก็ขอให้ทุกคนมาหาบุญนำกันเด้อขอให้ทุกคนโชคดีเนาะอยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคนเลยเด้อเนาะขอให้มีเงินมีทองหลายๆขออีหยังก็ขอให้สมหวังเด้อเนาะบ๊ายบายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเลยเด้อบ๊ายบาย